พี่สรุปสั้นๆก่อนนะครับว่า paper วันนี้นะครับคือ paper การที่เราสรุปเรื่องของผลการประมูลนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องถือว่า ออกมาตามคาดอย่างที่เราคิดนะครับก็คือการแข่งขันไม่แรงนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้โอเปอเรเตอร์ทั้ง Advance ทั้ง True เนี่ยสามารถ save cost ได้นะครับมีการปรับตัวประมาณการนะครับแล้วก็ปรับ target price ขึ้นอันคือภาพของไอ้ตัวการประมูลนะครับมาลงเรื่องของไอ้ตัว
ครับ
investment theme นะครับก่อนที่พี่จะไปลง detail เรื่องของไอ้ตัวการประมูลเนาะว่า sector นี้ถ้าเกิดว่าโค้ชบูกับนักลงทุนจำได้นะครับพี่ bullish มาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับแล้วพี่ก็
ครับ
bullish ต่อด้วยภาพของการที่พี่บอกว่า ไอ้ตัวearning growth cycle แล้วก็ free cash flow cycle ของกลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นช่วง up cycle นะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับปีนี้จริงๆเรา expect ว่า growth เนี่ยยังอยู่ระดับ 20% เอา True รวมกับ Advance นะครับแต่เรา paint ภาพอยู่แล้วนะครับว่าการแข่งขัน การประมูลรอบนี้ถ้าไม่แรงนะครับมันจะเป็นตัว add on นะครับเรื่องของ earning growth ที่เราเห็นว่ามันโตระดับ 20% ไปแล้วเนี่ยมันจะโตได้มากกว่านี้ นะครับนั่นคือภาพรวมว่าทำไมเราชอบ
ครับ
Sector ICT นะครับ มาดูเรื่องของ detail เรื่องการประมูลนะครับเมื่อวานนี้ตกลงว่า Advance เนี่ยที่ตลาดบอกว่าจะไปแย่งไอ้ตัว Spectrum จาก True คือ 2,300 แล้วทำให้การแข่งขันแรงเนี่ยจบลงคือ Advance เอาคลื่นของตัวเองคลื่นเดียวนะครับคือคลื่น 2,001 แล้วด้วยความที่
ครับ
True เนี่ยเขาจะไม่ได้ไปแย่งไอ้ตัวคลื่นความถี่ของ Advance ที่ 2,001 มันเลยจบว่า Advance เนี่ยได้ราคาของ 2,001 เนี่ยเพิ่มขึ้นจากราคาตั้งต้นแค่ 10% มาอยู่ที่
ครับ
11,800 ล้านนะครับก็ถือว่าถูกนะครับแล้วก็มีไซส์จากเรื่องของไอ้ตัวที่ Advance จ่ายให้กับ NT นะครับ True นี่ต้องถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับได้2คลื่นนะครับนอกจากที่เขา protect เรื่องของ 2,300 ได้แล้วนะครับจริงๆเนี่ย True มี 2,300 อยู่ 60 นะครับกลายมาเป็นว่า True เนี่ยไปเอา 2,300 เพิ่มขึ้นอีก 10 เมกที่กสทช.เนี่ยเขาออกมาประมูลเพิ่มนะครับก็แปลว่ารอบนี้ True ได้ 2,300 ทั้งหมดนะครับ70 เมก นะครับ
ครับ
ราคาเนี่ย อาจจะดูสูงหน่อยนะครับกว่าไอ้ตัว 2,001 นะครับก็คือเพิ่มจากราคาตั้งต้นไปประมาณสัก 20% นะครับ อีกอันนึงที่เราคิดว่าตลาดค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆคือการที่ True เนี่ยไปเอาขึ้น 1,500 นะครับ 1,500 เนี่ย Advance ไม่ได้หมายตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้น True เนี่ยเขาเอาราคามาได้ที่ราคาค่อนข้างดีเลยก็คือเพิ่มขึ้นจากราคาตั้งต้นแค่ 10% เหมือนคล้าย Advance ได้ 2,001 นะครับเบ็ดเสร็จ
ครับ
True จ่าย 26,000 นะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 18% จากราคาตั้งต้นนะครับเห็นภาพแบบนี้เราบอกว่าเฮ้ยมันดูสูงกว่าราคาตั้งต้นแต่เราบอกแล้วว่าที่เขาจ่ายกับ NT อ่ะมันแพงกว่านี้เยอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เขาจ่าย by license แล้วต้องมาตัดไอ้ตัว ค่าเสื่อมในแต่ละปีเนี่ยมันถูกกว่าการจ่ายไอ้ค่าเช่าให้กับ NT เยอะ Advance เนี่ยเราสรุปเลยว่า
ครับ
เขาสามารถ save cost แต่ละปีจากการที่เขาประมูลคลื่นแล้วก็ ตัดเรื่องของค่าเสื่อมเนี่ยแค่ ได้ save cost นะครับได้ประมาณสัก 2,900 ล้าน 2,900 ล้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมาดูกับ earning เราก็มีการปรับประมาณการเลยนะครับปี 2025 เนี่ยเราปรับประมาณการขึ้น
ครับ
3% จากการ save cost ตัวนี้นะครับแล้วก็ปี 2026 เนี่ยเราปรับประมาณการขึ้น 7% จากการ save cost ตัวนี้นะครับโค้ชบู้กับนักลงทุนถามว่าเอ้าทำไมปี 2025 มันขึ้นแค่ 3 มันไม่ขึ้น 7 พร้อมกับปี 2026 ล่ะ นะครับก็เพราะว่ากสทช.เนี่ยเขาบอกไว้ว่าไอ้ตัวคลื่นที่ประมูลกันรอบนี้เนี่ยกว่าจะใช้จริงเนี่ย
ครับ
คือต้องวันที่ 4 สิงหา นะครับถามว่าทำไมต้อง 4 สิงหาก็เพราะว่าคลื่นตัวเนี้ยมันยังอยู่กับ NT นะครับ NT เนี่ยเขาจะหมดไอ้ตัว operating license นะครับคือหมดอายุการใช้งานตัวคลื่น
ครับ
2001 กับ 2003 เนี่ยคือวันที่ 3 สิงหานะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตัว Advance กับ True เนี่ยจะเริ่มได้ cost saving จริงๆเนี่ยคือวันที่ 4 สิงหานะครับมันแปลว่า
ครับ
save ได้เขา save cost ได้ 5 เดือนนะครับของปี 2025 เต็มปีของปี
ครับผม
2026 นะครับมันเป็นที่มาว่าทำไมปี 2025 เนี่ยมันขึ้นน้อยแต่ปี 2026 เนี่ยมันขึ้นเยอะอันนั้นคือคำตอบ
ครับ
ครับ โค้ชบู้ดูต่อเลยนะครับพี่ paint ภาพให้เห็นชัดๆนะครับหลังจากการปรับประมาณการรอบนี้เนี่ยเราเห็น earning growth ยังไงของ Advance ปีนี้ Advance
ครับ
มี earning growth เนี่ย 17% นะครับ อย่างที่โค้ชบู้พูดไปว่า
ครับ
Advance เป็นหุ้นใหญ่กำไรเนี่ย 40,000 ล้านนะครับแต่ growth ระดับ 17% เนี่ยถือว่าสูงมากแล้วตอนนี้ dividend yield Advance เนี่ยขึ้นไประดับ 4.4 4.5% เรียบร้อยนะครับปกติเนี่ยเขาเทรดเต็มก็
ครับ
4% นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ Advance มันโดนผลักไปโดยกำไรที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทั้งเรื่องของไอ้ตัว sector ที่มันเป็นขาขึ้นพร้อมกับการประมูลที่ save cost มาดันตัวกำไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่า
ครับ
growth cycle ของ Advance นอกจากมันขึ้นแล้วเนี่ยมันยังขึ้นด้วย magnitude ที่สูงด้วย นะครับมาที่ True นะครับ True เนี่ย แม้ว่าได้2คลื่นมากกว่า Advance นะแต่ save cost ใกล้ๆกับ Advance เลยคือ 2,500 ล้านเพราะว่า True เนี่ยจ่ายแพงมากในการใช้คลื่นของ
ครับ
NT นะครับ
ครับ
save cost ประมาณ 2,500 เกิดอะไรขึ้นกับ Earning True เราปรับประมาณการขึ้น 7% สำหรับปี 2025 ปรับประมาณการขึ้น 14% สำหรับปี 2026 นะครับ logic เดียวกับ Advance นะครับปี 2025 ขึ้นน้อยเพราะว่า แค่ 5 เดือนนะครับ ปี 2026 เต็มปีนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วเราเห็นภาพอะไรหลังที่เราปรับตัวประมาณการของ True ขึ้นกำไร True 2025 นะครับ ขึ้น 71% เมื่อเทียบกับปี 2024 Super High Growth นะครับก็ปี
ครับ
2026 เนี่ยขึ้น 35% นะครับ เพราะงั้น
ครับ
ธีมที่เรา push True แล้วเรา push True เป็น top pick เนี่ยคือเรื่องของ earning growth story สำหรับปี 2025 ปี 2026 เนี่ย ตอนนี้มันไปแบบโอ้โหไกลมากๆแล้ว ถ้าเกิด average 2 ปีเนี่ยมันแปลว่า
ครับ
True เนี่ยโตได้ระดับ 50% นะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าทั้ง Advance ทั้ง True เนี่ยยังไงก็มี room ให้ re-rate ต่อนะครับหลังที่เราปรับประมาณการ earning เนี่ยเรามีการปรับตัว target price ด้วยนะครับ Advance เนี่ยเพิ่มจาก 340 ขึ้นไปเป็น 350 True จาก 17 ไปเป็น
ครับ
8 บาทนะครับ Top pick ของเราเหมือนเดิมนะครับว่าเรายังชอบ True นะครับเพราะว่ารอบนี้ก็คือได้ benefit ของ cost saving มากกว่า Advance นะครับแล้วก็ความเซ็กซี่ของ earning growth เนี่ยต้องบอกว่าของ True มันมากกว่าด้วยฐานกำไรที่มันต่ำกว่า เวลา save cost ได้ 1 บาทเนี่ยมันแทบจะ feed เข้าไปที่ bottom line แล้วก็เกิด earning growth ที่มากกว่าตัว Advance นะครับนั่นเป็น story ที่เราชอบตัว True ครับ